จำตอนที่เราเห็นตะกร้าใบนั้นครั้งแรกได้ไหม
จำได้สิเรายังเด็กมากเลย
นั่นเป็นครั้งแรกที่เราเจอกัน
เนาะ มันเป็นจุดเริ่มต้นการผจญภัยครั้งแรกของเราอ่ะ
นายทำอะไรอยู่
อ้าว
นั่นตะกร้าของนายเหรอ
ไม่ใช่อ่ะฉันเจอมัน
และมันของใครกันล่ะ
ฉัน ไม่รู้
งั้นมันก็เป็นปริศนา
คิดว่างั้นนะ
ว้าวฉันชอบปริศนา มันเก่ามากจนอย่างตะกร้าก็แตกและแห้งมากมันใบใหญ่มากด้วยตะกร้านี่ใส่ของได้เยอะมากเลย อุ้มขอให้เต็มไปด้วยเครื่องมือและชิ้นส่วนเครื่องจักรทีเถอะ
เธอชอบสร้างของมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเนาะ
มือฉันสมองฉันหัวใจฉันนี่สิชีวิตฉัน
แต่ฉันรู้ว่ามีอะไรในตะกร้า
นายดูแล้วเหรอ
ก็ไม่เชิงหรอก
ยิ้มหน่อยเร็วเข้ายิ้มให้ฉันหน่อยดิ นั่นละนิ่งไว้ เยี่ยมมากเลยดูสิครับผู้ติดตามไวสแกมผมเพิ่งจับเด็กสองคนที่คิดจะขโมยตะกร้าคนอื่นในสวนได้อ่ะ
อะไรนะ เราไม่ได้จะขโมยตะกร้านี้นะ
เราเจอมันนะ
ฉันเจอตังหาก
นายคุยกับใครน่ะ
ผู้ติดตามแฟนๆไวสแกมของฉันเนี่ย
นายมีผู้ติดตามกี่คนกันเนี่ย
ก็ยังไม่มีเลยฉันกำลังฝึกไว้ล่วงหน้าไง โอ้ยฉันเพี้ยนมากเลยไม่มีแฟนผู้ติดตามสักคนหนึ่งอะ
แต่ตอนนี้นายมีผู้ติดตามออนไลน์เป็นพันแล้วนี่
เรามีผู้ติดตามออนไลน์เป็นพันคนนะ ตกลงมีอะไรอยู่ในตะกร้า
เราหวังว่ามันจะเป็นคู่มือการใช้งาน
ไม่ใช่เราไม่ได้หวังอย่างนั้น
ในนั้นอาจจะเต็มไปด้วยพวกเอเลี่ยนนะหรืออาจจะเป็น time machine หรืออาจจะเป็นวิกผมก็ได้รู้ไหมคนชอบใส่วิกออกไง
ตะกร้าเนี้ยเต็มไปด้วยอาหาร
แล้วนายรู้ได้ยังไงล่ะ
นายเปิดดูแล้วหรือไงอ่ะ
ยัง
นายเห็นคนใส่อาหารลงไปในตะกร้าเหรอ
เปล่าฉันใช้ลิ้นน่ะ
ฮะ
ฉันใช้ลิ้นชิมรสในอากาศได้
ฉันทำไม่ได้อะ
แงะแงะ ฉันว่าฉันได้รสวิกนะ เอ้ยนายอำเราเล่นนะซีมุกนี้ผ่านเลย
บลา
ฮะ
โอ้ ยา
เอ้ย
<laughs>
ลิ้นนั่น
ลิ้นนั่น
ครั้งแรกที่เห็นลิ้นนายนะฉันสติแตกเลยอ่ะ
ยังทำฉันสติแตกอยู่นะนิดนึง
ก็อย่างนี้แหละก็ลิ้นเป็นพลังพิเศษของฉันนี่นา